ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ มารวยก็ได้ยกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับ เป็นชนิดละ 5 บาทนะครับ ซึ่งเป็น 5 บาทแบบ หนานะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับสำหรับรุ่นหนานะครับ <coughs> แล้วก็เหรียญชนิดหนานี่นะครับ มีความ ลักษณะพิเศษในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมา เข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ ในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับ เป็น เหรียญปีพุทธศักราช 2544 นะครับ เป็น แบบหนานะครับ ลักษณะเด่นของเขานะครับก็คือจุดเด่นของเหรียญชนิด 5 บาทเหรียญหนานี่เลยก็คือรายละเอียดของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะผ่านมา กี่ปีนะครับ ผ่านการใช้งานมากี่ปีนะครับ รายละเอียดตัวหนังสือนะครับ หรือแม้แต่พระบรมรูปนะครับ ก็ยัง ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทครับ เส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ซึ่ง ที่เห็นนะครับ สีขาวกับสีทองแดงนะครับ ก็จะเป็นส่วนผสม ระหว่างเนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และก็ปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2544 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 76 ล้านนะครับ 566,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่มารวยอยากจะแนะนำข้อมูลดีๆ ในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆครับที่เป็นนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ให้ ได้รับทราบข้อมูลกัน แล้วก็ได้เริ่ม สะสมนะครับ เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ อยากจะได้เหรียญที่มี ราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ เป็นเหรียญที่ หายากนะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปี พุทธศักราช 2545 นะครับ สภาพของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 70-80% นะครับ รายละเอียดของเหรียญก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นั่นก็คือ เสน่ห์นะครับ และก็จุดเด่นของเขานะครับ ความน่าสนใจของเหรียญนะครับ ก็คือ ดูครับไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีนะครับ รายละเอียดก็ยังชัดเจนอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง รูปพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือต่างๆนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดงราคา หน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือพ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีรูปลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับผม สำหรับด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะมี พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 29 ล้านนะครับ 601,500 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ยังถือว่าค่อนข้างจะหาง่ายนะครับจะว่ามากก็ไม่มากครับจะว่าน้อยก็ไม่น้อยนะครับเราก็ยังสามารถพบเจอนะครับเหรียญ รุ่นปีพ.ศ.นี้นะครับได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับ เหรียญ5 บาทรุ่นปีพ.ศ. 2545 ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2535 นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ อายุอานามของเหรียญนั้น ค่อนข้างจะ หลายปีนะครับเกือบจะ30 ปีแล้วแต่ก็รายละเอียดของเหรียญนะครับก็ยัง ชัดเจนนะครับสภาพของเหรียญก็ยังอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมี ความสวยงาม และนั่นก็คือจุดเด่นและก็เสน่ห์ของเขานะครับรายละเอียดของเขาค่อนข้างจะชัดเจนนั่นเอง เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็น เหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับส่วนขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักร ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับขอบเหรียญด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่48 ล้านนะครับ 939,620 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันไว้ครับเนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืน ไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับยอดที่มารวยรายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะเหลือไม่ครบครับแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันเป็นที่แน่ชัดนะครับตามตัวเลขนะครับว่า ยอดผลิตเหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้ครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับมารวยก็อยากให้ไปดูเหรียญที่มี ลักษณะพิเศษครับซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญครับเหรียญลักษณะพิเศษยังไง คือ เหรียญที่มีความผิดพลาดจากการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับหรือว่าเหรียญที่มีการ บล็อกเคลื่อนต่างๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเหรียญอะไรมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน รุ่นไหนปีไหนพศไหน โปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มารวย Channel สวัสดีครับ